หน่วยการเรียนรู้ สารละลาย เรื่อง องค์ประกอบของสารละลายตอนที่ 1สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับองค์ประกอบของสารละลายกันนะคะ เพื่อนๆยังจำได้ไหมคะ ว่าสารรอบตัวเราแบ่งออกเป็นอะไรบ้าง ใช่แล้วค่ะ สารรอบตัวเรานั้นแบ่งออกเป็นสารเนื้อเดียวและสารเนื้อผสม โดยสารเนื้อเดียวสามารถแบ่งออกได้เป็นสารบริสุทธิ์กับสารละลาย ซึ่งสารบริสุทธิ์นี้แบ่งออกเป็นธาตุและสารประกอบ และตัวอย่างของสารละลายที่พบในชีวิตประจำวันมีอะไรบ้างนะเพื่อนๆจำได้ไหมเอ่ย ถ้าอย่างนั้นเราไปถามพี่ยูเรนัสเป็นการทบทวนดีกว่าค่ะ เมื่อรู้จักสารละลายที่พบในชีวิตประจำวันกันแล้ว เพื่อนๆรู้ไหมคะว่า สารละลายที่เป็นของเหลวนั้น มีองค์ประกอบเฉพาะที่เป็นของเหลวหรือไม่ ยังไม่ต้องตอบตอนนี้นะคะ เราจะไปหาคำตอบจากการทดลองเรื่อง การตรวจสอบองค์ประกอบของสารเนื้อเดียวกัน การทดลองเรื่องการตรวจสอบองค์ประกอบของสารเนื้อเดียวนี้นำมาจากใบงานที่ 12.1 เรื่องขนาดอนุภาคของสาร ซึ่งอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองนี้ประกอบด้วย 1. จานหลุม 1 อัน 2. ที่กั้นลม 1 อัน 3. ตะเกียงแอลกอฮอล์พร้อมที่กั้นลม 1 ชุด 4. ไม้ขีดไฟ 1 กล่อง 5. หลอดหยด 1 อัน 6. น้ำอัดลม 100 ลูกบาศก์เซนติเมตร 7. น้ำหวาน 100 ลูกบาศก์เซนติเมตร และ 8. น้ำเกลือ 100 ลูกบาศก์เซนติเมตร เอาละค่ะ ได้เวลาที่เราจะมาทำการทดลองตามขั้นตอนต่อไปนี้กันแล้ว เริ่มจากขั้นตอนแรก ใช้หลอดหยดดูดน้ำเกลือ น้ำอัดลม และน้ำหวานใส่ในจานหลุม หลุมละชนิด โดยระวังไม่ให้น้ำหวานและน้ำอัดลมผสมกัน ขั้นตอนต่อมาให้นำจานหลุมไปตั้งไว้บนที่กั้นลม จุดตะเกียงแอลกอฮอล์ให้ความร้อนแก่สารที่อยู่ในจานหลุมอย่างช้าๆ จนกระทั่งสารในจานหลุมระเหยจนแห้ง และขั้นตอนสุดท้าย สังเกตสารที่เหลืออยู่ในจานหลุมแล้วบันทึกผล
ทำการทดลองกันแล้ว คราวนี้เพื่อนๆลองตอบคำถามต่อไปนี้ดูนะครับ คำถามข้อที่ 1 สิ่งที่เหลืออยู่บนจานหลุมโลหะแต่ละหลุมเหมือนกันหรือต่างกันอย่างไร ตอบได้ไหมครับ
คำตอบก็คือ ไม่เหมือนค่ะ โดยหลุมที่ใส่น้ำเกลือ จะมีของแข็งสีขาวเหลืออยู่ ส่วนหลุมที่ใส่น้ำหวาน น้ำอัดลม อาจไม่มีสารใดเหลืออยู่เลยค่ะ
คำถามข้อต่อมา เพราะเหตุใดจึงมีสารเหลืออยู่ในบางหลุม ลองนึกดูดีๆนะครับ เอาล่ะครับ มาดูกันว่าตอบถูกหรือเปล่า
คำตอบก็คือ การที่มีสารเหลืออยู่ในบางหลุมก็เพราะน้ำเกลือเกิดจากของแข็งละลายในน้ำ เมื่อน้ำระเหยจนแห้ง เกลือไม่สามารถระเหยได้ จึงเหลือเกลืออยู่ที่ก้นหลุม ส่วนน้ำหวานและน้ำอัดลม มีตัวละลายเป็นแก๊ส จึงไม่เหลืออยู่ที่ก้นหลุมนั่นเองค่ะ
เราจะมีวิธีการตรวจสอบองค์ประกอบของสารละลายได้อย่างไรครับ
เฉลยนะคะ เราใช้วิธีการระเหยแห้งค่ะ
น้ำหวานและน้ำอัดลมเป็นสารละลายมีองค์ประกอบเพียง2ชนิดหรือไม่เพราะเหตุใด
คำตอบคือ ไม่ เพราะน้ำหวานและน้ำอัดลม มีตัวละลายหลายชนิด เช่น น้ำตาล สารแต่งกลิ่น สี และรส สำหรับน้ำอัดลมยังมีแก๊สเป็นตัวละลายด้วยค่ะ
คำถามต่อมา ในกรณีที่นำสารตัวอย่างมาระเหยแห้งบนจานหลุมโลหะ แล้วพบว่าไม่เหลือสารใดๆ จะสรุปว่าสารตัวอย่างมีองค์ประกอบเพียงชนิดเดียวได้หรือไม่ครับ
เฉลยก็คือ ไม่ได้ เพราะตัวละลายที่เป็นของเหลวและแก๊ส สามารถระเหยได้ และเมื่อระเหยจนแห้ง จะไม่มีสารใดเหลืออยู่เลยค่ะ
คำถามสุดท้ายแล้วนะครับเพื่อนๆ ถ้านำดินมาผสมกับน้ำจะเป็นของผสมที่เป็นเนื้อเดียวใช่หรือไม่ เพราะเหตุใด
สำหรับข้อนี้สามารถตอบได้ว่า ถ้าเรานำดินมาผสมกับน้ำจะเป็นของผสมที่ไม่เป็นเนื้อเดียว เนื่องจากเมื่อตั้งทิ้งไว้จะเกิดการตกตะกอนซึ่งแสดงให้เห็นว่าเป็นสารแขวนลอยค่ะ
ทำการทดลองและตอบคำถามกันไปแล้ว คราวนี้เรามาทำความรู้จักกับสารละลาย หรือ solution กันให้มากขึ้นนะคะ สารละลายหมายถึงของผสมที่มีขนาดอนุภาคน้อยกว่า 10 ยกกำลังลบ7เซนติเมตร ซึ่งประกอบด้วยธาตุหรือสารประกอบตั้งแต่2ชนิดขึ้นไปมารวมตัวกัน โดยที่มีธาตุหรือสารประกอบตัวหนึ่งเป็นตัวทำละลาย ส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นตัวละลาย สารละลายอาจอยู่ในสถานะของแข็ง ของเหลว หรือแก๊สก็ได้ โดยเกณฑ์ที่ใช้กำหนดว่าสารใดเป็นตัวทำละลาย สารใดเป็นตัวละลาย ให้พิจารณาจากปริมาณ และสถานะขององค์ประกอบดังนี้ 1. ถ้าตัวทำละลายและตัวละลายอยู่ในสถานะเดียวกัน เช่น ของแข็งบวกของแข็ง จะกำหนดให้สารที่มีปริมาณมากกว่า เป็นตัวทำละลาย และสารที่มีปริมาณน้อยกว่า เป็นตัวละลาย 2. ถ้าตัวทำละลายและตัวละลาย อยู่ในสถานะแตกต่างกัน เช่น ของแข็งบวกของเหลว เมื่อผสมกันแล้วมีสถานะเหมือนกับสารใด ให้ถือว่าสารนั้นเป็นตัวทำละลาย สารอีกตัวหนึ่งเป็นตัวละลาย เช่น เกลือ คือของแข็ง บวกน้ำ คือของเหลว เมื่อรวมกันแล้วเป็นของเหลว ดังนั้น น้ำจัดเป็นตัวทำละลาย ส่วนเกลือเป็นตัวละลาย คราวนี้เราลองมาดูกันนะคะ ว่าสารละลายในสถานะต่างๆนั้นมีอะไรบ้าง เริ่มจากของแข็ง สารละลายในสถานะของแข็งนั้นประกอบด้วย ทองเหลือง นาก และเหล็กกล้าไร้สนิม โดยทองเหลืองมีทองแดงเป็นส่วนประกอบอยู่ 60% อีก 40% เป็นสังกะสี จากเปอร์เซ็นต์ดังกล่าวทำให้เรารู้ว่าตัวทำละลายของทองเหลือง คือทองแดง ส่วนสังกะสีเป็นตัวละลาย สำหรับนากมีทองแดงเป็นส่วนประกอบอยู่ 60% ตามมาด้วยทองคำ 35% และเงิน 5% ซึ่งเปอร์เซ็นต์ที่เห็นนี้ทำให้เรารู้ว่า นากมีตัวทำละลายคือทองแดง ส่วนตัวละลายได้แก่ ทองคำและเงิน มาถึงเหล็กกล้าไร้สนิมกันบ้าง เหล็กกล้าไร้สนิมนั้น มีเหล็กเป็นส่วนประกอบอยู่ 74% อีก 18% เป็นโครเมียมและนิกเกิล 8% จากเปอร์เซ็นต์ที่เห็นนี้ทำให้เรารู้ว่าเหล็กกล้าไร้สนิมมีเหล็กเป็นตัวทำละลาย ส่วนโครเมียมและนิกเกิลนั้นเป็นตัวละลาย ต่อกันด้วยสารละลายที่มีสถานะเป็นของเหลว ซึ่งประกอบด้วยน้ำเกลือ น้ำเชื่อม และน้ำส้มสายชู โดยน้ำเกลือมีน้ำและเกลือเป็นส่วนประกอบ ซึ่งตัวทำละลายของน้ำเกลือก็คือ น้ำ ส่วนเกลือแกงเป็นตัวละลาย สำหรับน้ำเชื่อม มีน้ำและน้ำตาลเป็นส่วนประกอบ โดยมีน้ำเป็นตัวทำละลาย และน้ำตาลเป็นตัวละลาย มาถึงน้ำส้มสายชูกันบ้าง น้ำส้มสายชูนั้น มีน้ำและกรดน้ำส้มเป็นส่วนประกอบ ซึ่งตัวทำละลายของน้ำส้มสายชูก็คือน้ำ ส่วนกรดน้ำส้มนั้นเป็นตัวละลาย มาถึงสถานะสุดท้ายของสารละลายกันแล้วนะคะ นั่นก็คือแก๊ส และแก๊สที่เราทุกคนรู้จักเป็นอย่างดีได้แก่ อากาศ ซึ่งมีไนโตรเจน ออกซิเจน และแก๊สอื่นๆ เป็นส่วนประกอบ โดยมีไนโตรเจนเป็นตัวทำละลาย ส่วนออกซิเจนและแก๊สอื่นๆนั้นเป็นตัวละลาย ก่อนจากกันวันนี้เรามาทบทวนความรู้ที่ได้เรียนกันไปนะคะ สารละลายเป็นสารเนื้อเดียวที่เกิดจากการนำสารตั้งแต่2ชนิดขึ้นไป มาผสมกันในอัตราส่วนของการผสมไม่คงที่ แต่สามารถผสมกันได้อย่างกลมกลืน อีกทั้งยังคงสมบัติของสารบริสุทธิ์เป็นองค์ประกอบเดิมมากน้อยตามอัตราส่วน และตัวอย่างของสารละลายที่มีสถานะเป็นแก๊สและของแข็งได้แก่ น้ำอัดลม เห็นได้จากเมื่อนำไประเหยแห้งด้วยความร้อน แก๊สจะระเหยออกไปก่อน จากนั้นน้ำจะระเหยตามไป เหลือแต่ตะกอนละเอียดสีขาว ซึ่งระเหยยากตกค้างอยู่บนจานหลุมโลหะ ซึ่งถ้าสังเกตน้ำอัดลมขณะที่ได้รับความร้อนจะพบว่ามีฟองแก๊สฟูขึ้นเร็วกว่าสารอื่นที่นำมาตรวจสอบ นอกจากนี้ถ้านำสารละลายที่มีน้ำเป็นตัวทำละลาย และมีตัวละลายที่กลายเป็นไอได้ง่าย เช่น น้ำโซดา มาทดสอบด้วยการระเหยแห้งจะพบว่า ตัวทำละลายและตัวละลายระเหยไปหมด โดยไม่เหลือสารตกค้าง ทั้งที่มีตัวละลายอยู่ในสารละลายด้วย ดังนั้นวิธีการระเหยแห้งจะใช้ตรวจสอบได้ดี กับสารละลายที่ตัวละลายเป็นของแข็งที่ระเหยได้ยาก ส่วนตัวทำละลายระเหยได้ง่าย เวลาหมดแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆ แต่เนื้อหาเกี่ยวกับองค์ประกอบของสารละลายยังมีอีกนะคะ แล้วพบกับองค์ประกอบของสารละลายตอนที่2ได้ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ